สูงสุดมันอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะ แต่เจ๊มาในทุน หนึ่งแสน บาท ก็ค่อยๆเพิ่ม bet ไปทีละน้อยทีละน้อยแล้วกัน เอาสัก สี่ร้อยห้าสิบ ไม่ไม่เอาไม่เอาหมด auto ดีกว่าเล่นขนาดนี้ขอกด spin เองนะคะ
Okay.
ไปค่ะ หนึ่งดอก สองพัน กว่าบาท หืม จุกเลยค่ะดอกนี้ เพื่อนๆเมื่อกี้เสียดายเหยือกเนาะ มีอะไรมาขั้นอยู่นิดเดียวไม่งั้นกินห้าริวอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้อะค่ะ อืม เสียดายขวานค่ะเพื่อนๆ ไปต่อ มา จะมีให้เจไหม เพื่อน ดูโบนัส เรียงกันสามริวแรกแต่แบบไม่เข้าลายให้กูวะ โห ดอกนี้ก็เสียดาย โล่นะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ถ้าโล่มาข้างหน้านะ หายไปครึ่งหน้าแน่ๆ ไปต่อค่ะ ขอเพิ่ม bet หน่อย ขอเพิ่ม bet หน่อย ตอนนี้ขาดทุนไปประมาณ สี่พัน นะครับเพื่อนๆ ยังไม่เข้าเลย ทำไมวันนี้เกลือจังวะโลมา มาค่ะ มาค่ะ พอเล่น bet สูงมึงจะมาเกลือใส่กูไม่ได้นะ ปกติเล่นไม่ได้สูงขนาดนี้นี่แจกอยู่ แต่พอเล่นสูงมึงเอากูเหรอ มาค่ะ อื้อหือ เหยือกเมื่อกี้เพื่อนๆ เสียดาย นี่ได้พันแปดค่ะ ดอกนี้เจ็บอยู่ ไปต่อค่ะ สวยงามค่ะดอกนี้ พันห้า สวยงามนะคะ ไปต่อค่ะ มาไหม โอ้โห ดอกนี้จุก ห้าพันสี่เพื่อน เพื่อนๆค่ะ ดอกนี้ ห้าพันสี่นะคะ เจ๊จะเอากำไรจากมันสักเท่าไหร่ดีนะ สองหมื่นพอ
Okay.
จะให้กูไหมล่ะ สองหมื่นเนี่ย อื้อหือ จุกค่ะ ดอกนี้ ไม่เอาอ่ะ เบ็ดขนาดนี้ขอสามสี่หมื่นแล้วกัน ไปต่อค่ะ มาไหม อื้อหือ พันห้า เฮ้ย ว่าวแดกไปหลายตานะคะเนี่ย ไปต่อ มา ไม่มีคอมโบให้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รางวัลก็ไม่ค่อยเข้าด้วยนะคะ ดอกนี้ได้ เนี่ยดูดิ รางวัลออกมาไม่ค่อยเข้าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ มาต่อค่ะ อื้อหือ จุกค่ะ ดอกนี้ สามพัน แต่ได้คอมโบสองครั้งเองนะคะเพื่อนๆ อ้าย เก้าร้อย เริ่มเครียดแล้ว เนี่ยดูดีเหยื่อกอะสิงโตอะ มาต่อ มาไหม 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 มา bet เก้าร้อยให้กูมาสามร้อยมาค่ะ combo ต่อเนื่องขออีกดอกนึงอื้อหือ ขวาน ไม่ลงมาให้หน่อยวะ เสียดายนะคะดอกนี้ ไปต่อนะคะมาค่ะหนึ่งพันสวยงาม เพื่อนๆดูองุ่นสิเมื่อกี้ ยังไม่มีอะไรมาโอ้โหเจ็บค่ะดอกนี้เจ็บดอกนี้เจ็บค่ะเก้าพัน อีดอกดูลายดูลายโล่ มันน่าเจ็บใจไหมล่ะคะเพื่อนๆ ไปต่อค่ะดอกนี้สวย เท่าทุนนะคะเมื่อกี้ มา มาสิคะสองพันจุก มาต่อหนึ่งพัน มาต่อหนึ่งพันขออีกดอกนึงขออีกดอกนึง รอเก่ง รอเก่งเหมือนผู้ชายเนี่ยมึงอะ มาต่อค่ะห้าร้อยห้าร้อยนะ ห้าร้อยอีกแล้วนะ สองพัน เจ็บ อือหือมีอีทหารมาขั้น เจ้ากูใช่ไหมอีทหาร เดี๋ยวมึงจะโดนกูฟัน มาค่ะหนึ่งพันค่ะ อือหือ มาค่ะดอกนี้สวย ไม่มีคอมโบต่อเนื่องให้เลยนะคะเพื่อนๆ สองพันตอนนี้ขาดทุนไปหมื่นห้านะคะ โอ้ยใจคอเริ่มไม่ดีแล้วไงเรา มาต่อโอ้โห ดอกนี้จุกค่ะเอ้ยหนึ่งหมื่นแล้ว มา อีดอก หมื่นห้าร้อยสวยงามค่ะตอนนี้เราตีตื้นขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆ
Okay.
ขาดอยู่สี่พันนะจะเข้าให้กูไหม เพื่อนๆขา เจไม่อยากคิดเลยนะถ้าเกิดโบนัสมาได้ฟันสิงโตเบ็ดขนาดนี้นะ สองพันสี่ค่ะ มาค่ะแปดร้อย สวยค่ะดอกนี้สวยงามมากๆมาต่อค่ะสองพันสี่มงกุฎมาไหมไม่มาค่ะไม่มีอะไรมาเลยค่ะ ไปต่อ ไม่เข้านะคะลายเมื่อกี้ แปดร้อยลงมาสวยงามพันหก พันสองพันสี่ อีดอกทำไมอีกตายมึงจะเข้า free spin ให้กูไม่ได้วะแปดร้อยนะคะ มาค่ะ เอ้ยเริ่มเข้าแล้วเพื่อนๆ หืมโบนัสเอ้ยเมื่อกี้เสียดาย มาค่ะดูโบนัส โบนัสมาหลอกกูอีกแล้วฟันไป ฟันไปสามพันสองค่ะดอกนี้ มาค่ะแปดร้อยค่ะแปดร้อยค่ะ แปดร้อยค่ะ อี อืมไม่เข้าให้ต่อเนื่องให้มัน free spin วะแปดร้อยนะครับเพื่อนๆ สี่พันดอกนี้ โหทุนทุนหายไปเร็วอยู่ ทุนหายไปเร็วมากเลยนะครับเพื่อนๆมาค่ะพันหกค่ะ สิงโตสิงโตไม่ได้ อีดอกคืออะไร มาค่ะพันหก องุ่นสี่พันแปดห้าริวสวยงามค่ะดอกนี้ กดไปหกพันสี่ สี่พันแปดเพื่อนเพื่อนๆดูองุ่นสิ มัน น่าเจ็บใจไปต่อค่ะ มาค่ะแปดร้อยค่ะมาค่ะ หืมอยากฟันอีอีนักรบสปาร์ตานี่มากเลย แปดร้อยค่ะ สวยงามลงมาอีก ลงมา ได้งุ่นต่อแน่ๆหนึ่งดอก พันหกนะครับเพื่อน ลงมาไม่เข้าองุ่นอีกแล้วองุ่นมาหลอกล่อ สี่พันค่ะดอกนี้ ห้าพันแล้วนะคะ มันไม่เข้า combo ให้กูหน่อยวะจะเข้า free game เนี่ย ตอนนี้ทุนหายไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆ เจ็ดพันห้าดอกนี้สวยห้าร้อยอีกดอกนึงเรียบร้อยเพื่อนๆเข้า free game ค่ะ เรียบร้อยนะคะหมื่นห้าร้อยค่ะสวยงามมากดอกนี้ตีตื้นขึ้นมาตอนนี้เราจะมีหมื่นแปดพันถ้าขาดทุนไปอยู่หมื่นสามนะคะ ว่าวแดกไปหนึ่งตา ไม่มีอะไรนะคะตานี้มาพันห้าสวยค่ะห้าร้อยอีกดอกนึงอีกดอกไม่มีค่ะ ลงมาโลได้ค่ะโลได้สิงโตมาไหม ไม่มานะคะ อีดอก หมื่นสี่ค่ะขาดทุนอยู่ประมาณ เท่าไหร่วะ หมื่นหมื่นสาม เฮ้ยไม่ไหวค่ะกดขอกด สัก พันสามนะคะมันลดไวเกินนะคะเพื่อนๆใจคอเจ๊ก็ไม่ค่อยดีแล้ว มาต่อนะคะดูว่าจะเป็นยังไงนะมาค่ะเก้าร้อยค่ะวันนี้มาค่ะ วันนี้เจไม่ได้มากับสูตรอะไรนะคะมากับความแค้นล้วนๆเลยนะ มาค่ะโหมด High Roller มาค่ะ ลงมาองุ่นได้ต่อค่ะสวยงามลงมา ไม่มีอะไร combo นะคะ ไปต่อค่ะเพื่อนๆมาค่ะเก้าร้อยค่ะองุ่นสวยเหยือกมาไหมมาค่ะ สิงโตสิงโตไม่มาครับเพื่อนๆอีกดอกเดียวจะเข้า free game นะ มาสี่ร้อยห้าสิบ มา องุ่นไม่เข้าให้กูด้วยนะเมื่อกี้ โอ้ยตอนนี้อยู่ที่แปดหมื่นสามนะคะทุนหายไปประมาณหมื่นเจ็ดนะคะเพื่อนๆ โอ้ยเอาไงดีวะ มา สี่ร้อยห้าสิบ วันนี้ไม่ค่อยดีนะคะ สถานการณ์อย่างนี้ สถานการณ์อย่างนี้ไม่ค่อยดีเลยนะคะเพื่อนๆ สี่ร้อยห้าสิบ อืม เก้าร้อย ลงมา ฟึบ ต่อค่ะองุ่น ขออีกสองดอก อืม ไม่เข้าให้กูหน่อยว่า มาสวย สองพันห้าร้อย สวย ดอกเมื่อกี้สวย มาค่ะ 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 เริ่มสติเสียแล้วนะ มาสิ ไม่มา เอ้ย อ้ายโบนัส อีโบนัส มึงเอากูอีกแล้วนะ มึงจะมาลงอย่างนี้ทำไมวะ ถ้าจะลงอย่างนี้มึงสู้ไม่ต้องมาดีกว่า มาให้กูแค้นอย่างซะอย่างนั้นอะ เพื่อนๆดูสิคะ ว่ามันมาขนาดนี้แต่มันไม่เข้าให้เจนะ อืม มาค่ะ ขออีกสองดอก มาได้หนึ่งดอก ขออีกดอกหนึ่ง เอ้ย ไม่มาให้สปาร์ต้ามึงหลอกกูเก่งนะ หลอกเก่งเหมือนผู้ชายนะมึงอะ มาค่ะ มาค่ะองุ่นขออีกดอกหนึ่งโลมาสวย เฮ้ย โอ้ย จะเข้าให้เจ๊หน่อยไม่ได้เนาะ มาสวยค่ะดอกนี้แปดพัน สวย ไม่เข้าคอมโบให้หน่อย เจ๊เริ่มหัวเสียแล้วนะคะตอนนี้ค่ะเพื่อนๆ เสียไปประมาณหมื่นเก้าค่ะ ไม่ได้หัวเสียค่ะ เงินก็เสียนะคะ มาหมื่นพันสามสวยค่ะ ดอกหนึ่งหมื่นงาม ดอกเมื่อกี้งาม สวย สวยค่ะเรียบร้อย ขออีกดอกหนึ่งสิบตา ได้ห้าตานะคะเพื่อนๆ ดอกนี้สวยค่ะหมื่นสามแล้วก็เข้า free spin ห้าตานะคะ
Okay.
มาดูซิว่าจะเป็นยังไง ออกไปเจ๊จะ เจ๊ว่าเจ๊พอดีกว่านะ ถ้าออกไปเนี่ย วันนี้ดวงไม่ดีเลย ห้าตาไม่ให้อะไรกูเลย เรียบร้อย เข้า free game มาได้ ได้มาห้าร้อยมั้งเพื่อนๆเมื่อกี้ หมื่นห้านะคะ ตอนนี้เท่ากับเสียไปประมาณหกพัน เจ๊ว่าเจ๊พอดีกว่านะคะเพื่อนๆ สถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะมาแก้แค้นกับอีโลมาใหม่นะ อีโลมามึงเจอกูแน่หมวด High Roller แต่วันนี้เจ๊ขอถอยทัพออกไปก่อนนะคะ เอาละค่ะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ๊เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะคะ และเจ๊จะมาเล่นให้ดูบ่อยๆนะ และถ้าใครที่สนใจจะเล่นเว็บเดียวกับเจ๊อย่าลืมคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ การันตีการจ่ายเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะวันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ